สวัสดีค่ะ CC in Japan Ep.3 มาแล้ว วันนี้น้องซีจะพาเพื่อนๆไปล่องเรือที่ทะเลสาบคาวากุชิโกะ เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิและใบไม้เปลี่ยนสีสวยแบบนี้เลย รูปถ่ายที่ได้เหมือนหลุดออกมาจากในวอลเปเปอร์เลย เริ่มต้นวันเราก็ต้อง check out ออกจากโรงแรมนะ น้องซีดู happy มากๆเลย เรามาช่วงนี้ก็ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ โรงแรมก็เริ่มจัดแต่งด้วยธีมคริสต์มาสกันแล้ว ต้นคริสต์มาสสวยๆเลย แอบเห็นคุณลุงฟูจิแวบๆอยู่ข้างหลังด้วย เนี่ยทุกคนเปิดม่านออกมาจากห้องนอนก็เป็นวิวแบบนี้เลย ฟินสุดๆไปเลย แล้วตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นนะสวยมาก โรงแรมที่เราพักชื่อ Hotel My Stay นะคะ เห็นภูเขาไฟฟูจิชัดเลย อันนี้เป็นที่จอดรถ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ต้นไม้ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดง สีส้มแบบนี้แหละ ฉ่ำเลยจ้า อากาศช่วงนี้ก็กำลังเย็นสบายนะคะสำหรับคนไทยอย่างเราใส่เสื้อหนาวไม่ต้องหนาก็อยู่ได้แล้วดูน้องซีสิ เก็บของขึ้นรถแล้วไปเที่ยวกันต่อเลยลอสันและวิวภูเขาไฟฟูจิมุมมหาชน เราแวะมาเติมเสบียงกันก่อนจ้า น้องซีบอกว่ามาถึงญี่ปุ่นก็ต้องกินข้าวปั้นสิมามาเราแวะไปเก็บรูปที่สถานีคาวากุชิโกะก่อนขึ้นเรือ เรือมาแล้ว อันนี้เป็นเรือที่เราจะล่องชมภูเขาไฟฟูจิบนทะเลสาบคาวากุชิโกะนะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งพัน เยนจ้า น้องซีขึ้นไปนั่งแล้ว
วันนี้น้องซีมา
นั่งเรือ
ล่องเรือที่ทะเลสาบคาวากุชิโกะ อันนี้กำลังรอเรือออกใช่ไหมครับ
ใช่
สิบโมง เดี๋ยวล่องเรือไปตามทะเลสาบแบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวไปดูกัน โอเค
นี่เลยค่ะทุกคนเรือที่เราจะล่องบนทะเลสาบคาวากุชิโกะ เห็นวิวภูเขาไฟฟูจิแบบนี้เลย ภาพอาจจะสะท้อนนิดนึงนะ แต่พยากถ่ายมาให้ดูว่าเรือเนี่ย เวลาล่องเราจะเป็นยังไง งั้นเราไปชมภาพจริงกันดีกว่า นี่เลยค่ะวิวจริงสวยสุดๆไปเลยท้องฟ้าเปิดเห็นภูเขาไฟฟูจิฉ่ำๆเลยจ้า ถือว่าทริปนี้เราประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ แต้มบุญสูงมากจริงๆ มาคาวากุชิโกะสองวัน คุณลุงฟูจิก็มาทักทายแบบอลังการแบบนี้ไม่มีเมฆเลย มีน้องหงแวะมาทักทายเราด้วยล่ะค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเรืออันนี้เป็นวิวที่ถ่ายจากบนเรือนะคะ ถ่ายกลับเข้ามาบนฝั่ง ขึ้นเรือมาแล้วเราก็ไม่พลาดไปหาขนมชีสเค้กชื่อดังของที่นี่ค่ะ ร้านดู cozy มากๆเลย ตัดกับใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีเข้ากันเข้ากัน ข้างในก็จะมีขนมชีสเค้กแบบนี้เลยนะคะ ให้เลือกมากมาย แต่ที่แพรสั่งมาวันนี้คือชีสเค้ก number one อร่อยมากทุกคน เจ้าของร้านน่ารักมาก น้องซีได้โดรายากิฟรีมาหนึ่งชิ้น ได้ขนมแล้วเราก็ไปเที่ยวต่อกัน อันนี้ระหว่างทางที่เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะ ใบไม้แดงตัดกับฟูจิที่ใส่หมวกมาแบบเนี้ย สวยมากๆเลยทุกคนอย่างกับภาพวาดถึงแล้วจ้าที่เที่ยวอีกที่หนึ่งโออิชิปาร์คสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมอีกที่หนึ่งของนักท่องเที่ยวของขึ้นชื่อที่นี่ที่ห้ามพลาดอีกอย่างหนึ่งคือไอติมแบบนี้เลย
อร่อยไหม
จริงๆ ไอศครีมลาเวนเดอร์เขาก็ดังมากนะคะ แต่มันหมดแพรเลยได้ไอศครีมองุ่นไซมัสคัทมากิน เก็บครบแล้วที่คาวากูชิโกะสำหรับทริปนี้ของเรากำลังเดินทางต่อเข้าโตเกียวแล้วค่ะ ไปดูแสงสีเสียงและความเจริญในเมืองกัน ระหว่างทางกลับคุณลุงฟูจิก็มาส่งเราแบบนี้โชคดีมากๆเลยค่ะทริปนี้มาสองวันเจอสองวันเลยฟูจิสวยมาก ที่สำคัญใส่หมวกแล้วด้วย
วันนี้น้องซีมาอยู่ที่ไหนครับ
ที่โรงแรม แต่
มาอยู่ที่ชินจูกุ มาดูก็อดซิลล่าข้างหลัง ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนก็อดซิลล่าอยู่ไหน ว้าวก็อดซิลล่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวกันแล้วกินที่ไหนกัน
ไปดูก่อนไป
นี่ไงเจ้ากอดซิลล่าที่ชินจูกุที่น้องซีอยากมาดู อยู่บนโรงแรมแบบนี้เลยตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิมเห็นเล็บใหญ่เบิ่มเลย เสร็จแล้วไปทำกิจกรรมโปรดของน้องซีกัน
น้องซีได้ตัวอะไรครับ หมาน้องซีคีบจากตู้ไหน ว้าวเก่งมากลุ้นไหมลุ้นไหม ได้กลับบ้านหนึ่งตัว ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ พันธุ์อะไรนะลูก โอเคไปกัน ไป
เจ้าพ่อตู้คีบอย่างน้องซีมาถึงญี่ปุ่นแล้วจะพลาดการคีบตุ๊กตาไปได้ยังไงได้กลับบ้านหนึ่งตัว
กลับบ้านกับน้องซีกลับไทยกับน้องซีนะ
ก่อนไปทานข้าวเราก็มาแวะดูเจ้าแมวสามมิติ ชื่อดังที่ชินจูกุกันก่อนนะคะ ได้ยินเสียงเมี้ยวเมี้ยวแต่หาตัวยากมาก อาหารเย็นของเราวันนี้ค่ะ เป็นทงคัตสึชื่อดังและทาโกยากิชื่อดังของชินจูกุ อิ่มท้องแล้วเราก็รอพี่คนขับรถมาพาเรากลับโรงแรมกัน วันนี้เรานอนที่โตเกียวนะคะ CC in Japan Ep หน้าจะพาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้น้องซีหม่าม้าป๊าป๊าไปก่อนแล้วนะ ไปนอนพักผ่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย